ทรงรถจะประมาณนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า ทรงเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่นะสำหรับผมก็คือสามารถวิ่งข้ามฟุตบาทเล็กๆได้อยู่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ยังไม่สูงมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าโช้คใหม่ที่เราจะใส่นะฮะ จะสูงขนาดไหนเดี๋ยว โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะครับมาทุกคนวันนี้นะฮะอัปเดตนะฮะหลังจากที่เราไปรับรถบักดรีมซุปเปอร์คัพมานะทุกคนถ้าใครยังไม่ดูกลับไปดูนะฮะผมเลยนะฮะว่า story ทำเครื่องของบักดรีมเราหรือครับบักแหล่นั่นเองนะฮะว่า เราทำอะไรไปบ้างนะทุกคนฝากติดตามด้วยนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะผมฝากติดตามช่องนายมะตูมนะฮะสำหรับท่านใดนะฮะที่เข้ามาดูนะครับผมต้องบอกเลยว่าคุณต้องกดติดตามนะฮะเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะฮะ <laughs> ครับสำหรับคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับทุกคนมาเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผม ฝากติดตาม YouTube นายมะตูมแล้วก็ Facebook นายมะตูมด้วยนะทุกคน <laughs> วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับผม โดยเราจะมาเปลี่ยนโช้ค นั่นเองนะทุกคนยังไม่บอกว่าโช้คอะไรเดี๋ยวไปแกะกล่องพร้อมกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่า มาทุกคนตอนนี้ทรงรถนะฮะ เดี๋ยวตากล้องรบกวนยืนตรงนี้นะฮะทรงรถจะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมคุกเข่านะฮะ ทรงรถจะประมาณนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า ทรงเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่นะสำหรับผมก็คือสามารถวิ่งข้ามฟุตบาทเล็กๆได้อยู่นะฮะก็ ไม่สูงมากเดี๋ยวรบกวนตากล้องมาหาผมนิดนึงนะฮะทุกคน มา ก็รถตั้งตรงก็5นิ้วนะครับ5นิ้วยังประมาณนี้อยู่นะทุกคน5นิ้วนะฮะ รถตั้งตรง ประมาณนี้นะฮะ ยังไม่สูงมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าโช้คใหม่ที่เราจะใส่นะฮะ จะสูงขนาดไหนเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะทุกคนมา ขอนั่งนะฮะขอนั่งนะฮะ ผมลืมไปเชิญครับทางนี้ครับ <laughs> มันย้อนแสงนะทุกคน ต้องขอบพระคุณนะครับผม เสื้อ อันเดอร์นะฮะจากสปอนเซอร์ FC ผมนั่นเองนะฮะที่สั่งเสื้อ อันเดอร์นะฮะจากสิงคโปร์มาให้นะทุกคนจำนวน2ตัว ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ FC คนนี้ใจดีและน่ารักที่สุดเลยนะทุกคน มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่า สั่งมาเป็นของเคอรี่นะทุกคน และ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะทุกคน นี่นะฮะ ยังไม่ได้แกะนะฮะเราจะมาแกะพร้อมกันนะทุกคนนะ เราจะมาแกะพร้อมกันนะฮะ นี่ ห่อมาอย่างนี้ทุกคนห่อมาอย่างนี้ นี่นะฮะ ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมมันห่อมาอย่างนี้ก็คือต้องบอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสว่าของจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องนะฮะ ขอแค่เป็นของใหม่นะทุกคน แต่ต้องบอกว่าโช้คตัวเนี้ยทางร้านนะฮะ ได้ทำการแกะลองแล้วนะฮะ ผมโอเคนะผมไม่ซีเรียสนะว่า test ว่ารั่วไม่รั่วอะไรยังไงนะครับผม นี่ <laughs> นี่ทุกคนนี่เห็นไหมครับ โช้คเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน สวยนะฮะ นี่ เราก็จะมาใส่นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาเทียบของใหม่กับของเก่านะฮะว่าความสูงต่างกันไหมนะฮะ เห็นไหมทุกคน ตัวนี้จะ สั้นกว่านิดนึงนะฮะตัวนี้ประมาณ300นะทุกคนตัวนี้อยู่ประมาณ29 27ไม่ใช่27เดี๋ยวผมไปเอาตลับเมตรมาให้ทุกคนวัดดีกว่า สักครู่ครับ มาทุกคนผมไปเอาตลับเมตรมาแล้วเรียบร้อยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาวัดกันดูผมจะวัดจาก ส่วนกลางของไดมิเตอร์นะทุกคนโอ้ยแมลงวันนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนี่ทุกคน นี่นะฮะ เท่าไหร่ครับ เอ้า เฮีย อ๋อ ตัวนี้29น่าจะประมาณ29นะฮะ295 295ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ300นะฮะต่างกันนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาถอดกันเลย มา เดี๋ยวเรามาถอดกันเลยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเทียบให้เห็นเลยนะทุกคน นี่นะครับ ต่างกันประมาณ5เซน นะ ประมาณ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ300ตัวนี้ก็น่าจะ295นะ ก็ถือว่าโอเคนะก็เดี๋ยวเราไปโหลดหน้ากันต่อนะ มาเดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กันเลยนะทุกคน นี่ เห็นไหม มันต้องดันขึ้นอีกนิดนึงแต่ผมไปถอดฝั่งนู้นก่อนดีกว่า มาเดี๋ยวผมไปถอดฝั่งนู้นเสร็จแล้วเรามาประกอบพร้อมกันนะครับทุกคน มาทุกคนผมก็ถอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะฮะทุกคน นี่วางตรงนี้เลย เป็นไง ความสูงก็ห่างกันประมาณ5เซนนะทุกคน เอาจุดศูนย์กลางของไดมิเตอร์นะครับ ในรูนี่ครับตรงกลางรูนะครับ มาเดี๋ยวเรามาใส่กันนะฮะ นี่ นี่เป็นไงล่ะ ไอเทมนะครับน็อตเลนเรากึ่งมือทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องเบย <laughs> มาเดี๋ยวผมขอคั้นเสร็จแล้วจะเอารถลงให้ทุกคนดูนะฮะแล้วก็เราจะมาดูด้วยว่าช่วงยุบมันดีหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวขอใส่ข้างนึงก่อนนะ มาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองนะฮะผม โชคพอยต์นะฮะว่าจะนิ่มหรือแข็งนะทุกคน มา ลองกันเลยนะฮะ5 4 3 2มา นี่ ประมาณนี้นะทุกคน เป็นไงทรงเป็นไงครับทุกคน ทรงมันก็จะเตี้ยลงมาอีก นิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ นี่นะฮะ เป็นไงทุกคน นี่นะ5 นิ้ว 5 นิ้วประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยว คลิปหน้านะทุกคน ผมจะมาเปลี่ยน สวิงอาร์มกันนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ของยี่ห้อไหนเดี๋ยวฝากติดตามนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับสปอนเซอร์ท่านใดที่จะสนับสนุนเบาะนะครับตอนนี้เบาะขาดอยู่นะครับทุกคนนี่ฮะ เบาะขาดอยู่นะทุกคนถ้าจะสนับสนุนเบาะนะครับ เรียนเชิญเลยครับผม ยินดีมากๆเลยครับช่องนายมะตูมนะฮะแล้วก็ของแต่งตรงไหนที่จะสนับสนุนนะฮะ ส่งมาได้เลยทุกคนนะฮะติดต่อผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนายมะตูมได้เลยนะทุกคน อ่ะ งั้นก็ต้องขอบพระคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องนายมะตูมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ